Gadget Zab สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำมอนิเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งต่อได้ 3 พอร์ตเลยนะครับผม มันเป็นยี่ห้อ BenQ นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยซื้อมือ 2 สภาพดีมาก็เยอะแล้วนะครับ รวมทั้งก่อนหน้านี้ผมก็ซื้อ BenQ มาอีก 2 ตัวนะครับ เหมือนกันนะครับผมขนาด 27 นิ้ว ราคาเพียง 3,000 ต้นๆนะครับ มันเป็นมือ 2 สภาพค่อนข้างดีนะครับ ก็ประมาณสัก 85ถึง 95% นะ โดยที่มองด้วยสายตานะครับผม ดูแล้วมันก็เหมือนใหม่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมต่อถึง 3 จอเลย ขออภัย 3 เครื่องเลยนะ ก็คือต่อเครื่องคอมตัวหนึ่ง เครื่องแท็บเล็ตตัวหนึ่งแล้วก็โน้ตบุ๊กอีกตัวนะครับผมก็จะมีมาให้ 3 พอร์ตก็คือมี VGA DVI แล้วก็ HDMI นะครับ เดี๋ยวผมต่อยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรามาดูตัวจอกันนะครับผมตัวจอก็ โอเคเลยนะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นจอ ตอนที่ยังไม่ได้ใช้งานจะเป็นลักษณะนี้ texture ของเขาก็จะเป็นแนวสีดำ ทรายนะ มันจะไม่สะท้อนแสงนะครับ นี่ขนาดผม ส่องสะท้อนกับไฟเพดานก็ยังไม่สะท้อนมาเป็นแก้วชัดเจนนะครับ ตอนนี้ก็มีขี้ฝุ่นบ้างนะ <laughs> นี่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามีโหมดให้ปรับด้วยนะ Low Blue Light ก็คือกันแสงสีฟ้า ซึ่งเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่แว่นตา เพื่อจะดูหรืออ่านข้อความอะไรนะครับ เหมาะมากเลย มันมีหลายโหมดมากเลย แล้วก็ดีสำหรับ ผู้ที่เรียนออนไลน์ด้วยนะครับ มีปุ่มด้านหลังให้กดนะ ผมกดปุ๊บก็จะเปิดขึ้นมาเป็นลักษณะนี้เลยนะ รอประมาณสัก 5 วินาทีก็จะขึ้นโปรแกรมที่เราตั้งค่าไว้ หรือเปิดไว้นะครับ โอเค จอตัวนี้ตอนเนี้ยผมต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับเป็น PC ตัวนี้ผมต่อด้วย การ์ดจอต่างหาก มันเป็น 1070 Ti นะครับ ก็รุ่นนานแล้วล่ะ จะเป็น HDMI HDMI ก็จะเป็นลักษณะนี้ ผมต่อออกไปเป็น DVI นะครับ เนี่ยทั้งหมด 3 เส้นเลยเห็นไหม ตัวนี้เป็น DVI ที่ต่อกับคอม นะครับ ตัวนี้เป็น VGA ผมต่อกับ แท็บเล็ตนะเนี่ยตัวนี้แท็บเล็ต ก็จะมี docking แล้วก็มี VGA ให้ต่อ นะครับ ส่วน HDMI ตัวนี้เลยเนี่ย ผมก็ต่อกับ ตัวนี้เลย เดี๋ยวผมจะเสียบไปเลยแล้วกัน คำดูนิดนึง คำแล้วก็เสียบเลยโอเค นะ โอเคนะครับ ตอนนี้ ผมก็พร้อมแล้ว สำหรับ3 Input นะครับผม ข้อดีที่ผมชอบสำหรับตัวนี้เลยนะครับ ปุ่มครับ เวลาเราทัชเนี่ย เราจะได้ยินเสียง เห็นไหม คือเราจะรู้สึกได้เลยว่าเรากำลังกดอยู่ ไม่ใช่เป็นแบบระบบแตะสัมผัสที่บริเวณตรงนี้นะ มันไม่ใช่นะ คือเราทัชที่ตรงนี้ เราสามารถดูเมนูต่างๆได้ที่ ด้านขวาล่างนี่เลยนะครับโอเคผมกดให้ดูนะ เช่นผมจะเปลี่ยน Input นะครับตัวเนี้ยผมต่อโดยตรงอยู่แล้วกับคอมใหญ่สำหรับทำงานนะ ส่วน ทีนี้ผมจะเอาของแท็บเล็ตนะขึ้นจอผมก็กด ผมจำได้ว่าผมกดที่ปุ่มนี้ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมีลูกศรเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเห็นไหมตอนนี้ผมจะเอาอะไรอ่ะ D sub โอเคผมก็กดปุ่มที่ลูกศรลง หรือกดลูกศรขึ้นD sub เนี่ยนะเครื่องหมายถูกตกลงก็คือปุ่มนี้แล้วก็นิ้วแหย่เข้าไปด้านหลัง กด ปั๊บ รอประมาณ5วิก็จะขึ้นมา ตัวนี้เนี่ยผมต่อเป็นจอที่2อยู่ จะเห็นว่า ผมลากเมาส์นะ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องเมาส์ก่อนเปิดคีย์บอร์ดก่อนโอเค ผมลากเมาส์ จะเห็นว่าเมาส์เนี่ยผมทำงานอยู่เห็นไหม โอเค ทีนี้จอเนี่ยผมเปิดหน้านี้อยู่ค้างไว้อยู่นะ ผมก็จะเลื่อนเบราว์เซอร์ตัวเนี้ย มาจอที่2ดูเห็นไหม มาแล้วเห็นไหม ผมจะขยับไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจาก ตัวนี้มัน ตัวเบราว์เซอร์เนี่ยผมเปิดไปหลายแท็บ มันก็เลย กดแล้วไปโดนแท็บนะ ผมก็จะเลื่อน ตรงด้านบนที่ว่างนะโอเคพอมันพ้น มาจอที่2แล้วเราก็ลากเมาส์ตามมา มาเปิด จอใหญ่เลยเห็นไหม จอหนึ่งเราจะไปทำอย่างอื่นต่อก็ได้นะเปิดอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นทัชสกรีนนะ เช่นเราจะเปิดตัวนี้อันนึงก็ได้ เปิด Telegram Facebook uTorrent หรือ เปิด Emu ต่างๆเพิ่มเติม ในกรณีพวกนี้ผมอาจจะเปิดอะไรขึ้นมาอีกสักตัวหนึ่ง ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ยังสามารถเอาตัวนี้ซ้อนเข้าไปอีกจอที่2ก็ได้ด้วยนะอันนี้ผมเปิดค้างไว้ก่อน โอเค ก็จะเปิด YouTube จอใหญ่ดูหนังสะใจไปเลยนะครับกับ27นิ้ว นะครับผม เอาต่อมาผมจะเปิดกับโน้ตบุ๊กนะครับตัวนี้ผมเปิดหน้า Microsoft Store อยู่นะครับ โอเคผมเข้ามาที่เดิมตัวนี้เป็นโหมดเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ผมต่อเป็น HDMI ใช่ไหม ผมก็ต้องเลือก HDMI แล้วผมก็กดถูกเนี่ย นิ้วแย่เข้าไปตรง อักษรถูกเลย รอประมาณ 4-5 วิเนี่ย มันก็จะขึ้นมาปึ้งเหมือนกันไหม ตัวนี้ผมไม่ได้จอโทษ ผมไม่ได้ต่อเป็นแบบจอที่2นะครับ มันก็จะขึ้นมาเหมือนกันเลย คือจอที่2เนี่ยมันต่อและสะดวกสำหรับ การตัดต่อวิดีโอเช่นไทม์ไลน์ยาวๆด้วยนะครับแต่ในกรณีนี้ผมยังไม่ได้ต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง setting นิดนึงดีกว่าถ้าเกิดเราอยากจะต่อใช่ไหม โอเคโน้ตบุ๊กนะ เราก็แค่ไปที่ Display นะครับ Setting Display Setting แล้วก็ไปเลือก ที่จอนะครับ เนี่ย Multiple Display นะครับ ก่อนที่จะไป Multiple Display ผมไป Advanced Display Setting เลยแล้วกัน นะครับผม เขาจะบอกเลยนะครับว่า Display ที่ 1 Internal Display ก็คือในตัวเครื่องตัวที่ 2 ก็คือ BenQ gw2760hs นะครับตัวนี้ ที่ใช้อยู่ นะครับแตะเข้าไปปั๊บ Refresh rate อยู่ที่เท่าไหร่ เต็มที่ก็ 60 นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็จะเอาแบบธรรมดาของมันไปก่อน นะครับผม โอเค แล้วตั้ง display information เกี่ยวกับ display setting ไว้แล้วก็ back กลับไป นะครับ ผมให้ดูเฉยๆว่ามัน connect แล้ว ตัวที่ 2 ก็คือตัวนี้นะครับ เราสามารถต่อได้หลายแบบเลย ถ้าผมต่อ extend this display นะครับ มันก็จะขึ้นมา เป็นการพร้อมใช้จอที่ 2 แล้วนะครับผมเลือก keep change โอเคนะครับ ผมเปิดโปรแกรมอะไรขึ้นมาเช่น This PC ผมจะโยกไปไว้ ใน จอใหญ่ผมก็จะลากไป เห็นไหม มาแล้วเห็นไหม แล้วผมก็จะลากเมาส์เนี่ยไปที่จอที่ 2 ด้วยเห็นไหม ผมลากไปแล้ว เป็นลักษณะนี้ ที่เท่านี้ก็ ใช้จอที่ 2 ได้ จอที่ 1 เราก็ใช้งานหลักอื่นๆไปก็ได้นะครับผม โอเค ทีนี้ผมก็ เซตกลับให้เป็นเหมือนเดิมก่อน เพราะว่าผมต่อแท็บเล็ตใช้เป็น 2 จอไปแล้วนะครับ ผมเซตกลับมา Display ก็จะกลับมาเหมือนเดิม โอเค ง่ายนะครับผม ตัวนี้มีโหมดด้วยนะครับ เห็น low blue light ไหม ช่วยในการลดแสงสีฟ้า ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ตั้งค่าลดแสงสีฟ้าไว้อยู่นะครับ โอเค ผมก็ทำการกด เขาก็จะบอกว่าจะใช้เกี่ยวกับอะไร ท่องเว็บ ตอนนี้ผมตั้งอยู่ที่ท่องเว็บ ทีนี้ผมจะตั้งไปที่มัลติมีเดีย ก็เท่ากับว่าจอตัวนี้ก็จะสว่างโล่ขึ้นมาเลยนะครับ โอเค ผมจะเปิด test สีนิดนึงดีกว่า เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ save หรือเปล่า ต้องกด ไปที่เครื่องหมายถูกด้วยนะ ผมให้ดูโหมดก่อนแล้วกัน Web Surfing ก็จะ soft ลงมาเห็นไหม มัลติมีเดียแสงจัดเลย Reading นี่ออกอมเหลืองนิดนึงเพื่อสะดวกในการอ่านตัดแสงสีฟ้าไปเลยนะครับสำหรับการอ่านตัวหนังสือ Office นี่ก็จะ ทึบลง มาอีกนิดนึงนะ แต่แสงสีเหลืองจะลดลงอะไรประมาณนี้ กดเครื่องหมายถูกนะครับ เดี๋ยวผมตอนนี้ผมตั้งมัลติมีเดียก่อน แล้วก็ไปที่เครื่องหมายถูก มันก็จะค้างโหมดนี้ไว้ สีสันก็จะจัด จ้านแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด เกี่ยวกับการ เนื่องจากการ test สีเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับผมก็จะเข้า NCS เป็นหลักเลย นะครับผม ก็จะเลือกอะไรที่มันสีจัดนิดนึง ผมเลือกตัวนี้แล้วกัน โอเค ความละเอียด 1080p โอเคนะครับ อันนี้คือสีแสงปกติเดี๋ยวผมจะ ปรับให้ดูนะครับ กดตรงนี้นะ2ครั้ง ตอนนี้อยู่ที่มัลติมีเดียนะครับ Web Surfing จะเป็นอีกอย่างหนึ่งสีจะเริ่ม drop ลงโทษทีเป็น reading นะครับลบ 70% ก็จะ drop ลงมา สำหรับการอ่านนะครับจอจะอมเหลือง ทีนี้จอจะ แสงเหมือนเดิมนะครับแต่สีเหลืองจะ drop ลงนะครับ เกี่ยวกับการทำงานออฟฟิศ ซึ่งบางทีเราจะต้องทำงานออฟฟิศแล้วก็ใส่กราฟิกต่างๆนะครับ มันก็จะต้องให้สีค่อนข้างตรงนะ ก็เลย ออฟฟิศนี่ก็จะ drop มาแต่จะไม่เพิ่มแสงสีเหลือง ส่วน web surfing นี่ก็ยิ่ง จอนี่ค่อนข้างขาวขึ้นนิดนึงนะครับผม แต่แสงจะไม่สู้เท่ากับมัลติมีเดียซึ่งสว่างจ้าเลยนะครับผม โอเค ผมจะตั้งไว้ที่ web surfing แล้วกัน web surfing นะครับ 50% เนี่ย สำหรับผมผมว่าโอเคแล้วสำหรับการดู เกี่ยวกับการลงทุนของผมนะครับซึ่งผมไม่ได้เปิดกราฟให้ดูนะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะผิดกฎเหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้ทำอะไรบนแพลตฟอร์ม ถ่ายให้ ท่านผู้ชมดูเนี่ยบางทีมันลำบากนิดนึงนะ บางทีช่องมันจะบินเอาด้วยนะครับถ้าเกิดว่า เรา ไม่ยอมรับกฎไม่ทำตามกฎของเขานะครับผม โอเค ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการตั้งค่าที่ผมจะใช้กับโน้ตบุ๊ก เกี่ยวกับพวกกราฟต่างๆโอเค เรียบร้อยนะครับ ยี่ห้อ BenQ นี้นะครับ มันมาจากไต้หวันนะ เพราะฉะนั้นชิปเชิบอะไรพวกนี้ไต้หวันเขาผลิตเองแล้วนะครับ CPU อะไรพวกนี้เขาผลิต ระดับ 5 นาโนเมตรเลยนะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีอะไรใหม่ แล้วก็ชิปเขาก็มีอยู่ต่อเนื่องไม่ขาดนะครับ เพราะฉะนั้น ก็หายห่วงครับเรื่องชิป เรื่องระบบ การใช้ภายในนะครับ ซึ่งผมเคยซื้อมาก่อนหน้านี้แล้ว ใช้งานได้ดีทั้ง2ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวไหนที่ผมใช้อยู่ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่ทรงยาวเท่าไหร่นะครับ BenQ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้สภาพดีสีสันสวยงามเหมือนกันนะครับ ขอบก็บางเลยนะครับเนี่ยบางเฉียบเลยขอบ ตัวนี้2ปีแล้ว ส่วนตัวนั้นผมว่าน่าจะเก่ากว่านะ ตัวนี้ จะไม่มีพื้น อะไรที่มันยื่นออกมา หนาเท่านี้ก็หนาเท่านี้เลยนะครับ ส่วนตัวใหม่ที่ผม ซื้อมานั้น ก็จะเป็นลักษณะว่าโอเคตรงนี้บางกว่าจริง นะครับ แต่มีแผงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ขอบอาจจะหนานิดนึง นะ แล้วที่ จุดอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบก็คือ ตัว power ของเขานะครับ ไม่ใช่อะแดปเตอร์ เป็นสายไฟ ต่อโดยตรงกับปลั๊กไฟไปเลย นะครับผม ซึ่งไม่ต้องมีอะแดปเตอร์อะไรแบบนี้ให้กวนใจ นะ ไม่มีอะแดปเตอร์แบบนี้ให้กวนใจ เราก็ต่อตรงได้เลย ง่ายดีนะครับผม ตัวจอค่อนข้างแข็งแรงนะครับ มั่นคง ตัวระบบ ที่เรียกว่ากันสั่นอะไรของเขาเนี่ยก็โอเคครับ ตัวน้ำหนักเขามีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยโยกเยกมาก ที่สำคัญที่สุดเลยผมก็ชอบตรง ไม่ต้องมานั่งทัชสกรีนตรงนี้นะครับผม และอีกอย่างหนึ่งเขาออกแบบมา ค่อนข้างดี แทนที่จะกดลักษณะขึ้นอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้จอโยกเยกใช่ไหม นี่เขาเอาไว้ด้านหลังเราสามารถใช้นิ้วโป้งกดไว้ได้ แล้วก็เราก็กดปุ่ม โดยที่จอไม่ต้องสั่นอะไรมาก เนี่ยนะครับ ลักษณะเนี้ย นิ้วโป้งกดไว้แล้วเราก็กดปุ่มนิ้วชี้กดด้านหลัง นิ้วโป้งก็กดจอ เท่านี้เองก็เปลี่ยนโหมดง่ายๆจอก็ไม่สั่นด้วยนะครับผม ผมลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งไปนะครับ เกี่ยวกับการต่อ HDMI HDMI ตัวนี้ต่อไปแล้วเนี่ยยังมีระบบเสียงให้ด้วยนะครับ ผมจะเปิดจาก ตัวแอปพลิเคชันกันแล้วกัน ขอโทษ เปิดจากเบราว์เซอร์นะครับ เช่นเคยครับไปที่ NCS นะครับ ผมจะเปิดเพลงให้ดูคร่าวๆแล้วกัน แล้วก็เปิดเสียงตรงนี้ คือเสียงเขาจะไม่ได้ดังมากนะครับแต่มีเสียง ผมก็จะเปิดจอไปที่ input ของผม นะครับ โอ้ย ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็น HDMI ผมก็จะเลื่อนมาที่ HDMI แล้วกดถูก รอประมาณ 4-5 วิก็จะขึ้นมา ปึ้ง
Our drag and drop doodle software that allows anyone,
ได้ยินเสียงไหม ครับ
regardless of tech skills, to create highly engaging professional doodle videos in a matter of minutes. Because doodle videos are fun and engaging, they can reach great
โดยที่เราไม่ต้อง ต่อจอ 3.5 เลยนะ ครับ
most importantly, sales, as any other type of video.
นี่ ไม่ได้ต่อนะ
Doodly is now the video tool of choice for over 150,000 businesses all over the world,
ระบบ เสียงมันเข้าไปใน สาย
every industry
HDMI ไปออกหน้าจอเลย
imagine. Doodle videos are perfect
ตัวลำโพงไม่ต้องหวังผลอะไรมากนะครับไม่ค่อยจะดังนะครับผม
personal use and even inspiring others.
เดี๋ยวผมกดข้าม โฆษณาไปก่อน
After all, one of the keys to a successful
เนี่ยนะครับ มีระบบปรับเสียงให้ตอนนี้ผมปรับไป 98 แล้ว ผมปิดไปโอเค โอเคครับทีนี้เรามาดูที่ซื้อกันนะครับ ผมซื้อมาจากร้านนี้นะครับ น่าจะอ่านว่าแตงโมเลิฟ001นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมซื้อเนี่ยนะ มันราคานี้ บวกค่าส่งอีกนิดหน่อยนะครับผม เขามีส่วนลด200 บาทด้วยสำหรับการใช้โค้ดซื้อนะครับแต่ว่าโค้ดนั้นได้หมดไปแล้วผมมาไม่ทันนะครับ ผมก็ได้คุยกับเขาเหมือนกันนะครับผมก็กดแชทเข้าไปคุยเขานะครับว่าขอส่วนลด ได้ไหมเขาก็บอกว่าไม่ได้แล้วครับเพราะว่าโค้ดหมดไปแล้วโอเค เนี่ยผมแตะที่แชทเข้าไปก็จะเห็นว่าผมคุยรายละเอียดไปแล้ว นะครับผมว่าจะซื้อมา2จออะไรประมาณนั้นนะ สุดท้ายผมก็ซื้อมาจอเดียวนะครับร้านนี้ผม ได้ซื้อมาจอเนี่ยนะผมโอเคเลยเขาอยู่จังหวัดเลยนะครับ แตะเข้าไปก็จะเห็นว่า เขาก็จะมี รายการสินค้าขายอยู่หลายรายการเหมือนกันนะครับเข้าไป นะครับเขาก็จะมีให้กดติดตามบางทีกดติดตามแล้วก็ได้ส่วนลดด้วยนะครับ มีจอหลายแบบเลยนะครับ มีเครื่องเกี่ยวกับเครื่องคอม นะครับแรมต่างๆนะครับผม อยู่จังหวัดเลยนะครับ แล้วก็มีโค้ดส่วนลดอะไรอีกเยอะแยะเลยนะครับซึ่งท่านผู้ชมอาจจะได้ซื้อถูกกว่าผมอีกนะ ถ้าเกิดเรามองโค้ดดีๆหรือว่าติดตามร้านค้าเขานะครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย เขาขายไปแล้ว12 ชิ้น เมื่อวานยังขายแค่7นะครับผมคอมเมนต์ว่าแนะนำร้านนี้เนี่ย เขาก็เลย มีคนอาจจะซื้อเพิ่มเติมนะครับตอนนี้เหลือ7แล้วนะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดมองหามอนิเตอร์อยู่ก็สามารถรีบสั่งซื้อได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรีบตัดต่อและรีบลงแล้วนะครับผม เมื่อวันซืนนี้ผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณสัก30หรือเปล่าเนี่ย คุ้นๆนะ เดี๋ยวผมจะรีบลงแล้วก็ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็รีบไปซื้อกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการซื้อนะครับแล้วก็ไปวัดดวงเอานิดนึงว่าดีไม่ดี คุณก็สามารถที่จะคุยกับเขาได้ก่อนด้วยการกดแชท เนี่ย ว่ามีสินค้านี้ไหม อะไรไหมเนี่ยนะ ก็สามารถแชทกับเขาได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมรีบไปทำคลิปดีกว่านะครับผมจะได้ ใครที่ติดตามช่องนี้อยู่ก็จะได้ประโยชน์ เพิ่มขึ้นนะครับผม เดี๋ยวผม ตั้งแต่นี้ไปผมทำคลิปผมจะรีบลงสำหรับสินค้าอะไรที่มันมีน้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะลงลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยแล้วก็กดสั่งได้เลยอะไรประมาณนั้นโอเคครับ Gadget Zab ไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ